ปกติไผเฮ็ดให้เพิ่นกินแม่จอน
ฮะ
ปกติไผเฮ็ดให้เพิ่นกิน เฮ็ดกับข้าวให้พวกช่างนี่นะ
ให้พวกช่างบ่
แม่น
เสื้อเพิ่นตับเองผู้ฮะ
บ่ลางเทื่อเพิ่นเฮ็ดกินเองบ่
โดย
มามามา
จักจางจะเข้มบ่ปากเลยเนาะ
แซ่บอยู่ แซ่บแล้ว
เป็นจากเขาจะยัง
สุดยอดเลย
ตำหุ่งกันเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ป้าลุงเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้เนาะ มาพบมาพ้อ <laughs> ตำบักหุ่งบาดนี้พี่น้องเอ้ย แม่จอนก็สิกินนำอยู่บ่แม่จอน
เฮาบ่กินได้เฮา
ฮะ
บ่กินดอก
เป็นที่ใด
ของท้องเฮาบ่ดี
ท้องบ่ดี เป็นได้จังว่าบ่ดี
อ๋อ ที่ต่างๆ รถก่อยเวียงนี่
อ๋อ คาร่ำบักหุ่งบ่
เลย
มาเฮือนแม่จอนมื้อแรกพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีทางพ่อช่างบ่ได้อยู่ ก็เลยได้ตำบักหุ่งเฮ็ดกับข้าวสู่น้องเพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ทางน้องชายละถ้วยทอง แล้วก็ทีมงานเพิ่นหั้นแหละ ปกติไผเฮ็ดให้เพิ่นกินแม่จอน
ฮะ
ปกติไผเฮ็ดให้เพิ่นกิน เฮ็ดกับข้าวให้พวกช่างนี่นะ
ให้พวกช่างบ่
แม่น
เสื้อเพิ่นตับเองผู้ฮะ
บ่ลางเทื่อเพิ่นเฮ็ดกินเองบ่
โดย เพิ่นกินเองได้
พอดีน้องสาระว่าบ่เห็นเอื้อยไล่มาแต่เฮิงว่าซั่น อยากกินตำบักหุ่งสีมือเอื้อยไล่ว่าซั่น ป้า
โดย
ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ จักสิแซ่บหรือบ่แซ่บเด้อนี่ บ่ได้เอาเผ็ดพี่น้อง เอาพริกประมาณเจ็ดแปดหมาก น้องๆ เพิ่นก็พักเที่ยงแล้วว่าซั่น สิเบิดอยู่บ่เนาะ สำนวนเนาะ ครกน้อยซ้ำเนาะ
เบิดอยู่ดอก
เบิดอยู่บ่
หลายคนอยู่เด้
บ่ ย่านบักหุ่งมันเต็มครกนี่นะ
เอาจักครึ่งหนึ่ง
บ่ ครึ่งหนึ่งบ่ พวกวัยรุ่นเพิ่นก็นั่งดิ้นอยู่เทิงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย
หยังน่ะ
อิหยังก็แม่จอน พากันเว่าอิหยังกัน
สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้อง FC สาวได้
โดย
มาเด้อ
มามามา
เด็กอยู่บ่บาดนี่
อ่ะได้อยู่ดอกได้อยู่ดอก ทำแดกได้กับมันสิเพชรได้สะนวนเอาพอประมาณ
มีแต่เอาเครื่องปรุงลงไปมะนาวบีบ ปลาแดกลงปรุงน้ำมันแซ่บแบบที่ปรุงลงไป
น้องเชล่าให้กระปุ้นลวกกระปุ้นน้ำสะเบาะ จะลวกกระปุ้นน้ำสะเบาะ
บ่ มีแล้ว
มีสะเบาะ ตามแต่บุหุงเนาะ ยังกินบ่เบิดเนาะ เนี่ยปลาแหลกแม่จอยมันซื้อมาเมื่อกี้นี่ ปลาแหลกอิหยังในสนวนแม่บุญดำบ่แม่นบ่บ่แม่นเนาะบ่แม่นเนาะ
ใช้ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส ตราแม่บุญบุญร่ำ
บุญดำบ่
เจ้าเก่าแม่ หน้าตาคล้ายเอื้อยข้อยอยู่สวรรค์
บ่
ของไทยดิ
น่าจะแม่น
ของไทย น้ำตาลเราบ่มีบ่
จักเลยเด้อถาม
บ่มีน้ำตาล
น้องสลามีบ่ น้องสลามีน้ำตาลบ่ คือสิบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย มีแล้วก็บ่ค่อยเข้ากันได้ น้ำตาลมีบ่ น้ำตาลมีบ่ น้องจ้อยใส่หัว <laughs> บ่มีน้ำตาลก็สิขาดรสชาตินี่ได้เนาะสำนวนเนาะ
จะไปเป็นคนละรสชาติไป
แม่นๆ
ถูกมาแกง พอละมั่งเสียยามันสุก
บ่ บ่มีน้ำปลาเนาะสำนวนเนาะ
ปลาบ่มี
บ่เคยมา อืม แซ่บแซ่บ
เพิ่มเนาะ
แม่น เพราะว่าตอนมันคุกมันหลาย
ทางนอก นอนก็นั่งพักผ่อนนะเตรียมกินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นบัด ใส่ไปเลยบ่
เบิดเลย แล้วน้องเพิ่นบ่อิ่มได้สนุนเลย
ครับมันแน่ในสไลด์
เดี๋ยวมันก็โยก
โคกเลยโคกใหญ่แล้วก็บ่มีบ่เนาะ
<laughs> โคกรักพลีกระเทินพี่น้องเลย
เอาโคกน้อยก็ใส่ เริ่มเต็มแล้วบัด
นี่ก็ไปตำแต่เฮงได้ตำหุ่งนี่ก็จะสิแซ่บบ่แซ่บได้อพี่น้องเด้อเนาะ ยางน้ำตาลกับบ่มีเนาะสะนวนเนาะ
โอ้
ถ้าไก่ถ่าอยู่ตารางแซวแซวอยู่พี่น้องเอ้ย ไก่เฮือแม่จอนก็มีหลายอยู่แต่ตำหุ่งสู่สร้างกินบัดนี้ มาเด้อมาเด้อมาซิมบังเด้อ
เด้อพี่เด้อ ตำแล้วเด้อ
<laughs>
<laughs>
ชั่วๆเริ่ม
มาซิมมาใช้มาซิม
กินเบิดเด้อกินเบิดเด้อ ไปกินเบิดเด้อ
กินเบิดเด้อทางนี้เด้อ
ถึงกันเนี่ย
ทายลงมาติบข้าวติบน้ำมามามา น้องๆ บ่ได้เห็นเราแต่เฮิงเขาทีมงานสร้างก็ได้พี่น้องเอ้ยทีมงานสร้างแก้วทางสาวไลก็บ่ได้เห็นเราแต่โดนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เห็นตั้งแต่อยู่ไสก่อนสนวน บ้านสายบุญบ้านน้องทงพุ่นแหละเนาะที่ว่าเห็นกันกับเราตะกี้เนาะ
คง
แม่น
พ่อดื้ออยู่
ว่าสำหรับสาวไลได้
อืม
นี่สิเมื่อไรนะ
ยันแต่บางงอกบางเงี้ยว
แม่นออกไปเวียกก่อน
เออคือไปเวียกล่ะ
ไป
บ่ถ้ากินตำหุ่งกันบ่
ซื้ออะไรให้เขา เอาเลย แสบท้องอยู่นี่กะกินยาอยู่
แซ่บอยู่เด้ มาซิมให้หน่อยกว่าบ่ใส่บาทหนึ่ง
โอ้ยข้อยกินบ่ได้กินตำบ่ได้
เป็นหยังกระเพาะบ่
แม่น กินยาอยู่ โอ้ยบางทีก็คือสิแซ่บอยู่ดอกถ้ารับสีมือสาวไลแต่เนาะ
หามันบ่มีน้ำตาลนะขาดน้ำตาล
อืม
มาซิมนะแม่น้องไซล่ะถ้วยทอง แล้วได้นี่ได้ ทำบ่มาเอ้ยกินเบิดได้นี่
เบิดบ่คกบักใหญ่หนึ่ง
<laughs>
เต็มคก
ต้องสิไปน้องสิมานั่งกินฮะจะสิแบบว่า
หืม
น้องสิมานั่งกิน เรียบร้อยบาด กระถินแก่แกะใส่คัก
เชียงอาเคาะ มีหมากกระถินน้ำได้พี่น้อง นี่ โอ้ อาหารบ้านนอกบ้านนา
กินตำหุ่งบ่เนาะ
ไปกินตำหุง
คือข้าวใหญ่แท้
โอ้มากินข้าวเลยแหละ
มากินข้าวได้ติ
โดย พักเที่ยงล่ะ
พักเที่ยงนะบ่
โดย
มาพักเที่ยงกินข้าวกันละ
โดยสบายดีเด้อ
โอ้ย
มาจอนมากินข้าว
มามาลูกมามา
จอนมา
น้องๆนุ่งๆมา
เธอคิดว่าบักเฉดเลย
มันกระเสกน้ำบ่
เลย
เคยกิน
บ่เคยเอาไว้ติดกลับคืนได้
บ้านข่อยก็มี
สิกลับแล้วบ่
บ่กินแบบนี้ก็ได้แล้วนี่แบบนี้ละขัดไป
เออเนาะจืนกินเนาะคือบ่คือทหารจืนกินเนาะเห็นบ่ทหารจืนจะลาบอยู่
โอ้จืนกินได้บ่โมเมนต์มายืนได้จืนกินได้เดี๋ยวนี้
จืนกินเนาะ
แม่จอน เอาไปเมียนให้หน่อย โดยปั๊บนี่แหละตัวนี้ เดี๋ยว
น้ำไว้ในสูบนั้นก่อน
เคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
เอากระซ้ำลงกลาง
เบิ่งเอื้อยไปล้างมือก่อนเด้อ
โดยโดย ข้าวหลายที่แค่นี้เนาะ
อิ่มแน่เลยติ
โอ้ยอิ่มแล้ว
มากินแล้วนะจัดการเองนะบาดนี้เอื้อยเฮ็ดให้ละ ได้โคกกันเอาไปเมียนได้ไหมจอน
เอาลงข้างล่างก่อน
ลงลุ่มที่ครบพัน
เนาะ เอามากินบักละกินกิน
เด้อข้าว
ใส่หน้าไปใส่เบิดเลยน้องๆนะ
เศษเอามาได้
เบิ่ง
แซ่บแล้วนี่
มีกำลังสุดแล้ว
อันนี้ก็บ่ได้ตำหุ่งแต่เฮิงกันแล้วจักแซ่บบ่แซ่บได้น้องสลาเอ้ย
โอ้ยแซ่บเยอะ
เอาถ้าได้กินก็แซ่บเลย
ถ้าได้กินก็แซ่บ
เคยกินเด้เคยชิมชิมือเลยเพิ่นอยู่ แต่พี่กายนึงบ่จักเคยกิน
บ่มีรสชาติอยู่
จือรสชาติอยู่ไหวเนาะ
โดย
นี่เป็นได้ไหมจอน ฮะคือบ่ปากแท้
บ่แซ่บจักเนาะ
เนาะ มันบ่มีน้ำตาลเด้ น้ำตาลบ่มี
มาเลยมะ
มานั่งเบิดกันบอกละ
กินบ่ได้ตำหู
นั่งเบิดกันอยู่บ่
ใจกินเลิศกินเลิศ
ที่อยู่ข้างที่
มาจับให้แน่สะนวนเข้าไปกินน้ำน่องเพิ่นก่อน เพราะว่าตัวเองตำบัดสิบ่กินบ่ได้แล้วเนาะสลัดเนาะ
เนาะมากินน้ำน่องเลยนะ
กินกันกินกิน
สาวนวลเนี่ยบ่กินบ่
มันเขาออก
กระเพาะไม่กิน
อ๋อ
ใจ
ข้าวมันแข็ง
ข้าวในแข็ง
เป็นแบบนี้กินลูกเข่าคอยนี่นอนได้
ข้าวเจ้าแข็งบ่ โอ้รัว
มาบ่ใน
นี่เขาแข่ง
มาบ่ในบ่ หึ
ยันแม่นอยู่
ยันแมนอยู่ <laughs> ถือทองมายันแมนอยู่
จุงควายไปทางใดเด้นะ โอ้บ่มีหญ้า
มาเด้อมาเด้อ
ตำมะฮุงกินตำมะฮ
มามามา
ุง
จักจางจะเข้มบ่ปากเลยเนาะ
แซ่บอยู่
เสร็จแล้ว
เดินจากเขาจะยังงัดรถแต่ก็ทอดแต่ไม่กิน
สุดยอดเลย
เราแซ่บอย่างนี้ข่าวจังนอนไปเจอเนาะ
อืม ตัวข้าวไปมัน
ขออนุญาตใช้มือด้วยพี่น้องนะบ่ได้อันเอาบ่วงมาเนาะ
โดยตามสบาย
บ่วงก็อยู่นะ <laughs> กินได้เอาเองเนาะบ่เป็นหยังเนาะเอ้ยเนาะ
แม่แม่แม่
บ่มีบ่อนนั่งติล่ะยืนเอา
ยืนก็ได้
แล้วก็เตียงก็มีสองอันบ่
มาฮัก
หักแล้ว
เมื่อยแล้ว
โดย
มันน้ำแกงอยู่
ไปกินข้าวอิ่ม
หรือว่า เป็นน้ำอาแม่จอนใส่แห้งลายจังแม่จอน หึ
โอ้ยที่พ่อเราเรียกได้กินตำขุ่งนี่
อืม
เอาเวียงเอาไปทางไหนบ่มาเนาะมื้อนี้
ไปเวียกแล้วบ่
อืม พอได้มื้อได้สิมาละ
ใช่ไหมรอบแรกพุ่นน่ะ
อืม
แล้วมือเบี้ยบ่ล่ะ
เดี๋ยว
อืม ขี่รถมาคนเดียวอีกแล้วเนาะ ไกลซ้ำเผื่อมา ก็ต้องยิบเด้อยิบละลายแล้วมันจะแซ่บ
เขาบอกสิ เขาติดน้ำ
น้อยๆบ่ฮู้รสชาติเลยตำ
บ่เคยกิน
จุ่มดู
ผักบ่เคยกินผักบ่เคยกิน
อ้าวมันก็คืออันยอดเกษตรเฮานี่แหละ
โดย อยู่หน้าเคยข้างหลัง
บ่เก็บมาท่าน
ผัดกินได้ล่ะเอ้ย
ผักกินได้กินตำขุ่งก็แซ่บ
เออผัดเอา
ทอดกับไข่
แม่นแม่น ผัดเอาใส่กระเทียม ผัดใส่หมูอิหยังก็ได้หมูสับหมูหยัง
อืม มันคือข่าวความภาคกับน้องตัว แซ่บคือกันเนาะ
โดย
กาดมันนี่ตาอยากไปพัดแทนเนาะสนวนเนาะ
อ่อนเนาะ
เหมือนอ่อนนะ
อ้อมบ่ใหญ่เนาะ
ข่อยปลูกอยู่เฮือนน่ะแข็งเลย เป็นกะเลย
มาแม่จอนมาชิมดู
อันนี้อ่อน
บางที
มาชิมดูผักนะ อืมบ่ให้นอกบ่ครับ
บ่ได้กินนะบ่ชิม
โดย
หมวยลูกให้เต้าไปสั่งเนาะ
ชิมเบิ่ง
เออ
เพราะว่าวัดซีโก้ห้องและซีมอบให้น้อง ไซดาห้องหนึ่งว่ะ
น้องหลา เพิ่นว่าจะให้น้องหลาห้องหนึงเพิ่นเอิ้น
อืม
เป็นเพิ่นเอิ้นนั่นลูกชายหลาเด้เพิ่นเอิ้นนะ
บ่ จะเป็นลูกเคยเลยป่ะ ฮะ
เคยใส่ล่ะบ่มีลูกสาว
บ่น้องแดงคนนี้บ่ได้ได้บ่เนาะ
โอ้
โดย
อื
โย
ม
อ้าวหัวตกใจ
หยอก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 พี่น้องเลย แล้วก็มีลูกสาวคือกันเนาะฉลาดเนาะ
เพิ่นมีลูกสาวลูกสาวเพิ่นบ่น้องแดงนะ
แม่น
นี่ลูกสาวก็มี
อืม
บ่ได้แล้วบ่เนาะอนาคตข้างหน้า
บ่ได้ไร
อืมโดย
ใส่ดงใส่แน่นอยู่พี่ก็มีเด้
อยู่นี่มาท่านเขาก็มาจอกแล้วนี่ลูกสาวหลากับโม่นี่ลูกสาวหลาอะไรนี่
น
โอ้
โอ้
จอกไปแล้วนี่เขาลูกสาวได้ยังไง
ะ อืม
ปล่อยเมื่อเยอะเยอะปล่อยเมื่อน้องที่
นะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้วบัดนี้น้องหลาเนาะ
ก็ เรียบร้อยเจ้าบาทนี่ เตรียมตัวแห่ขันหมากเฮาสวยท้อง
อืม
หยอกหยอกเด้อน้องนุ่งไว้เนาะ มาหากันกับบ่หยอกบ่ง่ายกันคลายเครียด
โดย
มาจอกก็ซื้อเนาะ
แม่น
เพราะว่าบ่ได้ผู้พ่อก็เอื้อยแต่โดนเนาะเอื้อยก็ได้
แม่นแม่น
เป็นปีไปจังบ่เอื้อย ปีแล้วเนาะบ่ได้เห็นกับเอื้อย
จะว่าตั้งแต่
เพื่อนน้องยืน
เพื่อนน้องยืนเนาะ
โดย
ลืมข้าวเลย
ลืมข้าวแล้ว แต่เพื่อนน้องยืนผม มาก็มาพ่อกันอยู่เพื่อนแม่จอนกับมื้อนี้ มาพ่อกันมื้อนี้ก็แม่นโซ่สีมือตำมะฮุงให้น้องเพิ่นกินเลยพี่น้องเอ้ย
ขอบใจยังเอื้อยหลายๆมากันน้องหลานเกรงใจเอื้อยตามหมูหุงมากิน
โอ้ย
บ่เป็นหยังเล็กน้อย
เพราะว่าฮู้ว่าน้องเพิ่นมักตำหุ่งที่สิเอามาบัดหน้าอยู่เฮือนให้หลายๆ
เราจะมากินนะจับก้องทำบ่
ผิดกระเพาะผิดกระเพาะ
เพิ่นผิดกระเพาะสิได้เนาะ
กินบ่ได้ ไปหาหมอวางหนึ่งก็เป็นเงิน2 ล้านกว่า
อืม
ลำก่อนภาษาลาวคือว่าคลำ
มีแต่คนเป็นกระเพาะ
<laughs> ภาษาไทยจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยห้ามกินบ่
ถ้าจะเฮ็ดต้มปลานี่ล่ะ
เฮ้ยแม่วะ
ปลาแม่จอนซื้อว่าเช้านี้บ่
อืม แล้วมันคิดอ่อนเลย ที่แจกไม่ด้วยเนี่ย
โลเท่าไรปลาทูแม่จอน หมกเสียงอ่อนเสียงพุ่นวัดเนาะ
อืม นี่นี่ตอนนี้
อืม
คิดเลยเนี่ยแจกก็ไม่
มันก็เป็นอ่อน
อ่อนเอาไว้
ตัวอ่อนเอาไว้ก้นกระซ้ำพอ
เอา
โอ้ยแม่จอนนี่เนาะ แมลงเอานี่เด้อแมลงเอาไก่เด้อจะเอาตัวใดก็เอาเด้อแม่จอนเด้อ
อ๋อไก่หลายเนาะ ไก่ไผ่แม่จอนนี่
ไก่ใหญ่ๆบ่
ไก่หลายครับ
หยาบๆอยู่
ไก่ทำกับปั้น
<laughs> นี่ไก่น้อย
ไก่น้อย
เหมือนอ่ะ
ไก่ตอด
ไก่มันทุกเข้ามาทุก
มันจะเอาข่าวมาแต่บ้านพ่อน้องสละ
ขอน้ำเพิ่นนี่แหละน้องหลาน
โอ้
หรือมาเอาคืนมาก็มาเช้านี้
ว่าปกติเอาข้าวสารมาแต่บ้านบ่
ข้าวมันอ่อน
บ่เพิ่นซื้อนะ
เชื่อบ่
โดย บ่เวียงมันซื้อมาให้
อ๋อ คือเป็นสอบใหญ่เลยบ่
เพิ่นซื้ออันโทรศัพท์น้อยนะ
อ๋ออาหารโลนะ
มาทุก
อยากกินตำบักหุ่งนะบ่
มายัง มาขุก อ้าวหุ่นนี่ประจำ
<laughs>
ไปแล้วขุกมา ทุกโอ้เครื่องทุก
แซ่บอยู่ได้สาวนวล
ทุกประจักษ์ตำ
กินละ
ประจักษ์ตำผูกกับถั่วถูกไปตำ
แซ่บนะ
แซ่บ แซ่บแห้งจนลืมพ่อแม่พี่น้อง
มันครับ
<laughs> มาเลยกินข้าวตำบักหุ่ง
อย่าลืมเอิ้นเนาะ
แม่ ลืมเอิญเลย
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน ตำหุ่งตอนเที่ยงแซ่บ
นี่กูจะโทรศัพท์ปาดนี่ แต่นะ เวลา
อิ่มเลยเด้อบันเด้อ ไปล้างมือก่อนเด้อสะนวนเด้อ
โดย
ถ้าคนอื่นบ่เจ้าจำได้นะ
สไลด์ก็กินน้ำน้องเพิ่นเบิดหลายเติบพี่น้องเลย โอ้ หนึ่ง บ่เผ็ดปานใดเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
หากแต่ว่าสนับเอื้อยถือว่าสำนี้พอได้กิน
คลิปก่อนให้ทางน้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำบัดนี้อย่าเพิ่นเขินกล้องเลย
ฮะ เขินอยู่บ่
โดย
เฉยๆอยู่
โดย
ชินแหละเนาะ
เอาจังไดคลิปนี้ก็สบายดีเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยสบายดี
แซ่บๆแซ่บ
โดย
สวัสดี
ไปใส่เอื้อยก็สิได้ปิดคือกันเนาะให้น้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน
เขาไปเห็นหาเนี่ยเขา
โดย
ใจเด้อเด้อตำหูให้กิน
โดยบ่เป็นหยังน้องหลายเนาะ
มามื้อแรกก็ตำหูให้น้องๆกินเนาะ
คน <laughs> คนดื่นคนเคยกันเช็ดแบบ
โดย
เชยอยู่กับบ่ได้เนาะบักหลาเนาะ
คุณเอา
โดย
เลยอาสาเอื้อยสิได้ปิดคลิปแล้วล่ะเด้อ
โดยสบายดี
สบายดีเด้อน้องหลาเด้ อโดย ไปซะโอเคบัดนี้พี่น้องเลย มาเพื่อนแม่จอยมื้อนี้เนาะสาลายก็ได้ตำบักหุ่งสู่น้องเพิ่นกิน เพราะว่าน้องเพิ่นก็ บ่มีผู้เฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลางเทื่อเพิ่นก็ต้มมี บางเทื่อก็ต้มมีต้มหยังกินก็สิบ่มีเหือมีแห้งปานใดแหละเนาะกินแต่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ย สาลายก็เลยตำบักหุ่งให้น้องเพิ่นมื้อนี้ อย่างกับพักเที่ยงเนี่ยกินข้าวกับตำบักหุ่งก็สิอยู่ท้องแน่พี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สิบ่เมื่อยปานใด เนาะจังใดก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อบัดนี้เนาะ ขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของสไลด์แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยประสาคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องสำบายดี